วันนี้ผมก็จะมาสอนคนที่เข้ามารับชมเพิ่มนะครับผมยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดใน TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนเป็นยังไงนะครับผมให้มาดูแล้วก็รับชมผมแล้วก็ทำตามผมกันไปได้แบบง่ายกันได้เลยนะครับผมเข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการเพิ่มคนดูสตรีมไลฟ์สดของใน TikTok แล้วผมเราก็มาเลือกที่แพลตฟอร์ม TikTok เราไปก่อนเลยเลือกกันได้แล้วในตัวแพลตฟอร์มนะครับผมทีนี้ก็มาเลือกกันต่อที่ตัวของหมวดหมู่เอ่อหมวดหมู่นะครับผมเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดใน TikTok นะผมก็เลยก็อยู่ตรงล่างนี้เลยนะครับผมสามอันเลยเราก็ขอเลือกเป็นอันที่สามแล้วกันนะผมก็กดคลิกเข้าไปอ่ะผมเลือกกันได้แล้วนะผมในตัวของหมวดหมู่กันทีนี้ก็มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการนะครับผมบริการเขาจะขึ้นมาเป็นประมาณนี้ ผมจะขอเลือกบริการประแรกนี้แล้วกันนะครับผมก็ให้ได้กดคลิกเข้าไป และพอเลือกกันได้แล้วทั้งในตัวหมวดหมู่และบริการกันแบบนี้นะครับผมทีนี้ก็ให้เราได้กดย้อนกลับมากันก่อนนะผมที่ในตัวของไลฟ์สด TikTok ของเรานะผมอะไรลิงก์ของไลฟ์สด TikTok กันมาแล้วก็ให้เอาลิงก์มาวางเลยเอาลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนอยากที่จะที่อยากจะเพิ่มคนดูในไลฟ์สดกันไปเนาะอย่างผมก็สักหนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผมพอใส่ทางลิงก์และจำนวนได้แล้ว ทีนี้ก็กดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยนะครับผมอ่าก็นี่นะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะอ่าตอนนี้นะผมยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของใน TikTok ของเรานะผมเขาก็ได้กำลังการเพิ่มมาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม